มีโอกาสได้มากินอาหารที่บ้านเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของเพื่อนชายนะ เขาก็จะเสิร์ฟซุปแบบนี้มาแล้วให้เราทายว่ามันเป็นซุปอะไร เราทายถูกหนึ่งอย่างนั่นก็คือซุปโคราบี แต่เขาบอกว่ามันมีอีกชนิดหนึ่งอยู่ในนั้น สรุปไม่มีใครทายถูกนั่นก็คือปาปริก้า น่าจะเป็นครั้งที่สองของเราในการกินซุปนอกจากซุปฟักทองที่ลูกสาวสามีเคยทำ ที่บ้านจะกินอาหารไทยก็คือ 95-98% เลยก็ว่าได้ถ้าว่าทำอาหารเอง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ค่อยอินกับอาหารไทยสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรากินเป็นปกติทุกวันอยู่แล้ว เพื่อนสามีก็อ่อนกว่าสามีประมาณ 10 ปี เป็นเพื่อนที่สนิทกันที่สุด คู่หูคู่เมาคู่ไหล <laughs> ส่วนอาหารในจานอันนี้ก็จะเป็นเนื้อกวางนะ เป็นเนื้อกวางที่ไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นเลย รสชาติก็คือจะจืดๆแล้วก็จะได้รสชาติของเนื้อกวาง กินไปในใจก็คิดถึงแต่น้ำจิ้มแจ่ว แต่ว่าไม่ได้พกมาเพราะว่ามันจะเป็นการเสียมารยาท ส่วนในจานเครื่องเคียงที่เป็นลูกเต๋านั่นก็เป็นโคราบี้กับแครอท เพื่อนสามีก็คือโสดนะ เป็นพ่อม่ายลูกติดสองคน ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว หลังจากโสดนางก็เจ้าชู้ขั้นเทพเลย ก็คือมีผู้หญิงไปเรื่อย แต่ไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนไปเปิดตัว วีรกรรมความเจ้าชู้นี่ก็คือตัวพ่อตัวแดดเลยเด้อ